ครับบทนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการบันทึกการประชุมกันนะครับ เมื่อไรก็ตามนะครับถ้ามีการประชุมแล้ว การจดบันทึกการประชุม ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ บางคนอาจจะให้ เลขาเป็นผู้ช่วยจด หรือ ผู้จดบันทึกการประชุมเป็นผู้ช่วยจดนะครับ โปรแกรม Team Talk ก็เช่นกันนะครับ โปรแกรม Team Talk ได้มี ฟังก์ชันหรือว่า คำสั่งที่สำคัญนะครับในเรื่องของการบันทึกการประชุม ซึ่งตัวโปรแกรมนะครับจะไม่ได้บันทึกออกมาเป็นลักษณะตัวอักษร แต่จะ บันทึกออกมาในลักษณะเป็นเสียงนะครับ ซึ่ง ผู้จดบันทึกการประชุมหรือว่า ผู้รายงานเขียนรายงานการประชุมอาจจะนำไป ไฟล์เสียงเนี่ยไปฟังแล้วก็ถอดบันทึกการประชุมออกมานะครับเพื่อที่จะให้ ข้อมูล ในการข้อมูลประชุมนั้นไม่ตกหล่นนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ เราจะต้องทำก่อนอที่จะมีการประชุมนะครับ ก็คือให้เราไปที่เมนู User นะครับ
Menu file to move through items press up or down arrow F M M users U users menu store audio to disk control plus alt plus A D.
แล้วก็เลือกที่ Store Audio to Disk นี่นะครับ Store Audio to Disk เสร็จแล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ แต่ว่าในที่นี้นะครับผมก็จะกด Alternate ออกไปนะครับผมจะไปใช้ Shortcut นะครับ
Leaving menus preview eight two of two to move through or expand items use the arrow keys.
Shortcut Key สำหรับการบันทึกการประชุมหรือการ Store Audio to Disk ก็คือ Control Alternate A นะครับ
Alt Control A store audio to disk dialog storage mode audio file storage single audio file for all users checkbox not checked to check press space bar.
Uh, Audio File uh, Single Audio File for all user ก็คือหมายความว่า จะเอาเสียงทุกคนนะครับมารวมกันไว้ในไฟล์เดียว คล้ายๆกับการใช้เครื่องบันทึกเสียงทั่วไปนะครับ
Tab audio file storage separate audio file for each user checkbox not checked to check press space bar.
Separate Audio File for each user นี่ก็คือ จะแยกแยกไปเลยนะครับแต่ละไฟล์ก็คือเสียงใครเสียงมันสมมุติว่า ในห้องประชุมมีสิบคนก็จะแยกออกไปเป็นสิบไฟล์ซึ่งแต่ละไฟล์ก็จะมีเสียงใครเสียงมันอยู่ในนั้นนะครับ ซึ่ง อาจจะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ให้เลือกตามลักษณะของการใช้ประโยชน์นะครับในที่นี้นะครับผมก็จะไปเลือก single file นะครับผมจะเอาเสียงทุกคนนะครับมารวมกันไว้ในไฟล์เดียว
Shift tab audio file storage single audio file for all users checkbox not checked to check press space bar.
นะครับผมก็เช็คไว้นะครับกด Space Bar
Space checked.
นะครับเสร็จแล้วแท็บลงมานะ ครับ
Tab audio file storage separate tab audio file storage audio file format combo box wave dash format one of one to change the selection use the arrow keys.
Audio File Format นะครับตอนนี้มันมีแต่ให้เลือกอารูปแบบของชนิดของไฟล์นะครับมีแต่ ไฟล์เว็บให้เลือกนะครับ เราตั้งค่าอะไรไม่ได้ก็แท็บผ่านไปเลยนะครับ
Tab. Audio file storage folder for audio files edit. D colon backslash rec. Type in text.
Storage folder for audio file ก็คือเราจะเก็บไฟล์ที่บันทึกการประชุมไว้ที่ไหนนะครับ
Tab. Audio file storage dot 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 button to activate. Press space bar. Shift tab.
อ๋อ
Audio file storage folder for audio files edit. D colon back.
เมื่อกี้นี้นะครับผมเก็บไว้ใน ไดรฟ์ D นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์เล็กนะครับ rec นะครับ ลอง insert tab ฟังดูนะครับ
Audio file storage folder for audio files edit. D colon backslash rec. Type in text.
ก็ไหนนะครับผมก็จะ
Tab. Audio file storage dot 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 button to activate. Press space bar.
ในกรณีตอนแรกนะครับ มันก็ยังไม่มีโฟลเดอร์ให้เราเก็บไว้นะครับ ให้เรามาเลือกที่ตรง audio property dot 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 นี้นะครับ
Audio file storage dot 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 button to activate. Press space bar.
audio file storage dot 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 นี้นะครับ ให้กด space bar
Space. Store audio to disk dialog. Storage mode. Browse for folder dialog. Please choose a folder. OK button to activate. Press space bar.
ตอนนี้นะครับก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกโฟลเดอร์ ให้เราเลือกตำแหน่งที่เราต้องการที่จะเซฟไฟล์ประชุมไว้นะครับ แล้วก็แท็บลงมา
Tab. Cancel but tab. Please choose a folder. Preview preview rec seventeen of twenty-three. To move through or expand items, use the arrow keys.
นะครับ ตรงนี้นะครับให้ browse ไปหา Drive แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ที่ต้องการที่จะจัดเก็บไว้นะครับ ผมสร้างไว้ที่ห้อง rec นะครับ ผมก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ
Tab. Browse for folder dialog. Please choose a folder. Make new folder button to activate. Press spacebar. Alt plus M.
ในกรณีของใครยังไม่มีโฟลเดอร์ก็มาเลือกตรงนี้ได้นะครับ make new folder กด space bar ไป แล้วก็พิมพ์ห้องประชุมที่ต้องการ พิมพ์ห้องที่เก็บไฟล์บันทึกการประชุมที่ต้องการแล้วก็ enter นะครับ
Tab. OK button to
เสร็จแล้วก็มาเลือกที่โอเค
Space one half E O A dot symbol A circumflex superscript one A I O dash team talk four classic V four point six dialog. Store audio to disk dialog. Storage mode. Audio files. Tab. OK button.
เสร็จแล้วก็แท็บลงมาที่โอเคนะครับ ก็คือแท็บลงมาที่โอเคก็คือเริ่มบันทึกนะครับ
Space. Preview eight two of two. To move through or expand items, use the arrow keys. Store audio active.
นะครับ มันก็จะบอกว่า store audio active นะครับ ตอนนี้ให้กดใช้คำสั่ง control shift A control shift S ฟังดูนะครับ มันก็จะอ่านให้
Shift W.
อ๋อ
Control Shift W. Stream media file to channel dialog.
โอ้ ขอโทษทีนะครับ
Media file properties escape.
กดกดผิด
Preview eight two of two. To move through or expand.
control shift S นะครับ
Connected. Push to talk. Store audio. Show channel messages.
นะครับ มันก็จะบอกว่า store audio นะครับ ตอนนี้ก็มีการบันทึกเสียงอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเลิกบันทึกการประชุมนะครับ ก็ control shift alternate control alternate A นะครับ control alternate A เหมือนเดิมนะครับ ก็จะสลับสลับไปนะครับ ก็คือระหว่างเริ่มบันทึกกับหยุดบันทึกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด Control Alternate A นะ ครับ
Alt control A, store audio disabled.
นะครับ มันก็จะบอกว่า Store Audio Disable นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองไปดูโฟลเดอร์ที่จัดเก็บไฟล์ไว้นะครับ
Windows R run dialog D
ไปที่ ไดรฟ์ D นะครับ
colon Enter local disk caps lock off.
นะครับ ไดรฟ์ D
R rec enter rec items view date modif two zero one four zero four one seven dash one six four two three zero conference dot wav.
นะครับ มันก็จะเป็นวันที่นะครับ วันเดือนปีเวลาที่ที่มีการบันทึกการประชุมนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ก่อนจะปิดโปรแกรมออกไปนะครับ ก็ลองก๊อปไฟล์ไปไว้ที่อื่นก่อนนะครับ ค่อยก๊อปก๊อปโปรแกรมนะครับ บางทีรู้สึกว่าจะมีบั๊กโปรแกรมอยู่ ว่าเราปิดโปรแกรมออกไป บางทีเรายังไม่ได้ก๊อปไฟล์ที่บันทึกไว้ก็หายนะครับ ก็เพื่อป้องกันการสูญเสียของไฟล์นะครับ เราก็ก๊อปไปไว้ที่อื่นก่อนนะครับ เมื่อเรายกเลิกเมื่อเมื่อเราหยุดการบันทึกนะครับผมจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือถ้าเราจะบันทึกนะครับ ก็ใช้คำสั่ง control alternate A นะครับ เพื่อเป็นการบันทึกหรือว่าไปที่เมนู user แล้วก็ไปที่ store audio to disk นะครับ แล้วก็เลือกชนิดของไฟล์ที่จะบันทึกจะมี single ไฟล์กับ separate file นะครับ ก็คือเอาเสียงทุกคนมารวมไว้ในไฟล์เดียวกับแยกเสียงแต่ละคนนะครับ เป็นหลายๆไฟล์ ก็ให้เลือกดูนะครับ ตามลักษณะการใช้งาน เสร็จแล้วก็ให้เลือกเก็บในโฟลเดอร์ที่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกโอเค ก็จะเริ่มบันทึกให้ ถ้าต้องการที่จะหยุดก็ใช้คำสั่ง Control Shift A หรือว่าไปที่เมนู User แล้วก็เอาเครื่องหมายถูกใน Store Audio to Disk ออกนะครับ ก็ก็จะได้ไฟล์บันทึกการประชุมที่เป็นเสียงนะครับ พร้อมที่จะไปถอดการประชุมแล้วก็ทำรายงานการประชุมต่อไปนะครับสำหรับเรื่องการบันทึกการประชุมก็คงจะมีเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในหัวข้อต่อไปครับ
F ten.